ท่านผู้บริหารและก็คุณครูที่เข้าร่วมอบรมการวิจัยและพัฒนานะคะ หรือว่า R&D Research and Development นะคะ Dr.Sasirada Pangthai นะคะ ใน สถานศึกษาของสังกัดสพทหรืออพทก็ตามเนี่ยก็จะไม่ค่อย คุ้นชินหรือไม่ค่อยได้ใส่ใจในความเป็นของงานวิจัยมากนัก เพราะว่าไม่ค่อยจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเราอาจจะมองว่ามันยากนะคะอาจารย์ก็พยายามที่จะหยิบตัวนี้มาคลี่ให้พวกเราฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยเราต้องทำอะไรบ้างยังไง แล้วมันถึงจะเป็นผลงานทางวิชาการที่ อาจารย์มหาลัยทั้งหลายเขายอมรับหรือผู้ประเมินให้เราผ่านเชี่ยวชาญค่ะเขายอมรับแล้วก็ ชื่นชอบงานของเราแล้วก็เหมือนกับว่างานเรามีคุณภาพนะคะ ว่าเราลองมาค่อยๆตามไปแล้วก็ จะมีตัวอย่างให้ด้วยนะคะแล้วตัวอย่างก็คือตัวอย่างจากคนที่เขาผ่านแล้วนะคะ หลากหลายมุมมองแต่ว่ามันก็มีตัวสเต็ปให้เราก้าวนะคะมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราสนใจก็จะพาทำไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องหนีไปไหนอยู่ในกลุ่มไปเรื่อยๆอยากเห็น 5-6 คนหรือ 5-6 ท่านเนี่ยค่ะ สำเร็จนะคะสำเร็จ เชี่ยวชาญก็ไม่ธรรมดานะ C9 นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำสำเร็จเราจะภาคภูมิใจมากในการปฏิบัติงานในหน้าที่ซึ่งปกติแล้วเนี่ยงานเราก็เยอะอยู่แล้วนะคะงานเราเยอะมากในหน้าที่การงานมันเยอะมากแต่เราจะทำยังไงว่าทั้งทำงานเยอะด้วยและก็ได้ C เพิ่มขึ้นด้วยได้เงินประจำตำแหน่งเพิ่มขึ้นด้วยนะคะนี่คือจุดสำคัญเลยที่เราน่าจะทำได้นะคะ เรามาดูการวิจัยและพัฒนานะคะจุดมุ่งหมายของการวิจัยและพัฒนาเนี่ย คือการวิจัยและพัฒนา ทั้งวิจัยและก็พัฒนาขึ้น เพราะเขาถึงจะบอกว่าการวิจัยและพัฒนา Research and Development R&D นะคะเป็นการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาผลผลิตซึ่งผลผลิตในทางธุรกิจเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นตัวนำสินค้าแต่ถ้าเป็นในสถานศึกษาเขาเรียกว่านวัตกรรมนะคะอาจจะเป็นวัสดุนะคะเป็นหลักการแนวคิดวิธีการเป็นทฤษฎีใหม่ที่สามารถที่จะสะท้อนสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่จากการปฏิบัติจริงแล้วเราค้นพบสิ่งที่มันดีขึ้นส่งผลต่อ ผลสัมฤทธิ์บ้างส่งถึงผลถึงความดีงามทั้งหลายในสถาบันของเราในสถานศึกษาของเรานั่นคือเขาเรียกว่านวัตกรรมหรือเป็นแนวคิดใหม่ๆแนวปฏิบัติใหม่ๆซึ่งจะเป็นรูปแบบของเราเลยนะคะ นวัตกรรมการศึกษามีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนากระบวนด้วยกระบวนการวิจัยนะคะมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาคุณภาพของงานของเราเองแล้วก็ที่มีปรากฏการณ์หรือข้อมูลเชิงประจักษ์แสดงให้เห็นว่ามีปัญหานะคะแล้วมีความต้องการจำเป็นคือ need assessment เนี่ยเรามีความต้องการจำเป็นแล้วซึ่งอาจจะสืบเนื่องมาจากการกำหนดความคาดหวังใหม่ที่ท้าทายของหน่วยงานด้วยนะคะ ได้แค่นี้ยังไม่พอเรากำหนดขึ้นจากนโยบายของรัฐก็ตามจาก บริบทของชุมชนก็ตามเนี่ยมันจะทำให้เราสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วการ ทำงานในการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์อย่างเงี้ยค่ะการสู่กระบวนทัศน์ใหม่สู่วิธีการใหม่ ที่ลดขั้นตอนมากขึ้นหรือประสบผลสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะเราเรียกว่า ถ้าเราทำอะไรแล้วประสบผลสำเร็จตามความคาดหมายนะคะแล้วเราเรียกว่าวิธีการที่มันเกิดขึ้นเราเรียกว่านวัตกรรมใหม่ นะคะเนี่ยวิธีการคิดอย่างครูถ้าค้นพบวิธีการสอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้ก็เป็นนวัตกรรมขั้นตอนที่1 2 3 4 5มันคืออะไรแล้วก็ ใช้วิธีนี้ได้ผลนะแล้วเราก็เอามาเก็บเกี่ยวเป็นผลงานนะคะของเราเอง เราก็เป็นต้นแบบเป็นรูปแบบเป็นวิธีการของเรานั่นคือสิ่งใหม่ๆที่เราทำแล้วไม่เหมือนใครแต่ปรากฏว่ามันเกิดมักเกิดผลให้กับลูกของเราที่โรงเรียนให้กับลูกของเราที่ตัวเล็กๆที่เขามีปัญหาแล้วเราหาวิธีแก้ปัญหาให้เขาได้นั่นคือนวัตกรรมและเป็นรูปแบบนะคะรูปแบบเหล่านี้ จะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนอื่นและเป็นเรื่องเราที่เราทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเรามันเกิดมักเกิดผลขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็หยิบจับตรงนั้นนะคะมาเขียนรายงานการวิจัยซึ่งเป็นการวิจัยเชิงพัฒนาหรือเป็น R&D นะคะ เห็นไหมว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ แล้วจะพัฒนานวัตกรรมอะไรทำไมนะคะเราก็บอกว่าปัญหาคืออะไรนะคะแล้วความต้องการจำเป็นที่เราต้องการให้มันมากขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยคืออะไรอยากได้อะไรนะคะแล้วก็จะแก้ปัญหาด้วยการวิจัยและพัฒนานะคะเช่นอะไรบ้างที่เป็นปัญหาและมีความต้องการจำเป็นที่จะต้องแก้ไขด่วนนะเช่นการทำวิจัยในการทำวิทยานิพนธ์ผู้วิจัยจะเอาปัญหาและความต้องการจำเป็นมาเขียนในกล่าวในบทนำนะคะปัญหาความสำคัญของการวิจัยเพื่อยืนยันว่าทำไมถึงต้องทำนวัตกรรมนั้นๆดังนั้นเวลาเราเขียน บทนำนะคะเวลาเขียนบทนำส่วนใหญ่เราก็ จะโฟกัสปัญหาไม่ค่อยชัดเจน และก็ไม่มี แนวคิดเข้ามาอ้างอิงไม่มีสภาพปัญหาจากทุกมุมมองของคนนั้นคนนี้แล้วมาสรุปแล้วก็มานี่ไงมันเป็นปัญหาเหมือนที่ฉันเป็น นะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะอ้างไม่ถึงลึกไม่พอเพราะฉะนั้นเวลาคนอ่านบทนำเราเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้มันเกิดปัญหาจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นๆนะมีตัวเลขมีสถิติอะไรมาอ้างอิงด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนบทนำเนี่ยเราจะต้องชี้ประเด็นให้เห็นว่าปัญหาเราเนี้ยระดับ ประเทศเนี่ยเกิดปัญหาอะไรนะคะหรือเชื่อมโยงไปที่ ยุทธศาสตร์ชาติแผนการศึกษาชาติหรือ นโยบายของสพท.ของอบท.ของเขตพื้นที่ของอะไรก็ตามอ้างมาก่อน เสร็จแล้วสิ่งเหล่านั้นที่เขากำหนดนโยบายมามันไม่ประสบผลสำเร็จนะคะเราก็เลยมา จัดทำเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นวิธีการที่เราจะจัดทำนะมันจะไปปรากฏในบทที่3ที่4ที่5ว่านั่นคือสิ่งที่เราได้ผลแต่บทที่1จะต้องโฟกัสที่ปัญหาให้ได้ก่อนนะคะเดี๋ยวมีวิธีเขียนนะคะ เรามาดูว่านวัตกรรมนะคะก็เป็นวิธีปฏิบัติใหม่ที่แปลกไปจากเดิมนะคะใช้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเรานำไปทดลองเพราะฉะนั้นในการวิจัย R&D หรือการวิจัยในชั้นเรียนนะก็จะมีบทของการเอางานเอานวัตกรรมใหม่ที่เราคิดขึ้นไปทดลองในห้องเรียนนะคะอย่างถ้าเป็นผู้บริหารก็จะไปทดลองที่โรงเรียนของตัวเอง ถ้าเป็นคุณครูก็จะเอาไปทดลองในห้องที่ตัวเองเลือกขึ้นมาเพื่อที่จะทำการวิจัยนะคะเพราะบริบทแต่ละคนจะไม่เหมือนกันคุณครูก็ทำในห้องเรียนผู้บริหารก็ทำที่โรงเรียนหรือกับกระทำการที่คุณครูแล้วพอทำกับคุณครูแล้วมันจะส่งผลถึงผู้เรียนอันนี้คือ ในเรื่องของผู้บริหารนะคะ นวัตกรรมเป็นการนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีการเดิมนะคะถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเดิมๆแก้ด้วยวิธีเดิมๆมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะต้องหาวิธีใหม่เพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นมันถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะอาจจะเพิ่มเติมขั้นตอนเข้ามาหรือจะลดขั้นตอนที่อันเดิมๆลงมันก็จะเป็นเรื่องใหม่ทันทีเห็นไหมคะว่าก็มันก็ไม่ได้เรื่องยากนักนะที่คุณครูกับผู้บริหารจะต้องทำให้ได้ ประเภทของนวัตกรรมนะคะเป็นวัตถุเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปแบบวิธีการกระบวนการระบบปฏิบัติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นคุณครูที่เขาทำการงานอาชีพและเทคโนโลยีหรือในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์นะคะนวัตกรรมตัวที่เขาทำขึ้นมาแล้วผลผลิตที่ออกมานั่นคือนวัตกรรมใหม่ แต่ถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นนะคะในห้องเรียนเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบการสอนวิธีใหม่นะคะโดยการบูรณาการนู่นนี่นั่นมาผสมกันเป็นเรื่องใหม่นี่คือรูปแบบวิธีการ กระบวนการและระบบปฏิบัติการใหม่ ซึ่งมันจะทำให้งานที่มีความต้องการจะเป็นหรือการแก้ปัญหา success มากขึ้นนะคะแล้วผลของการ success นี่แหละที่เราจะนำไปสู่การเขียนรายงานการวิจัยนะคะว่าเราทำอะไรยังไงทำกับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแล้วคำตอบที่ได้คืออะไรนั่นคือ5บท นะคะ5บทที่เราจะต้อง เขียน R&D เป็นลักษณะของการวิจัยนะคะ ที่ใช้กระบวนการค้นคว้าอย่างเป็นระบบมุ่งพัฒนาทางเลือกและวิธีการใหม่ๆเพื่อใช้ในการยกระดับคุณภาพของงานและคุณภาพชีวิต เป็นการวิจัยเชิงทดลอง นะคะ แล้วก็มีการพัฒนาต้นแบบนวัตกรรมคือสิ่งสื่อสิ่งประดิษฐ์หรือวิธีการและก็มีการนำไปทดลองใช้เพื่อตรวจสอบคุณภาพเชิงประจักษ์ นี่ก็เป็นขั้นตอนของ R&D นะคะ แล้วก็เป็นวิธีวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อผลผลิต คือ product ซึ่งผลผลิตในทางธุรกิจเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวสินค้าในทางการศึกษาเรียกว่านวัตกรรมนะคะเป็นวัสดุแนวคิดหลักการ concept ทฤษฎีที่สะท้อนเห็นถึงเทคนิควิธีการเพื่อการปฏิบัติด้วยนะคะ ลักษณะของ R&D เพื่อสร้างต้นแบบอย่างเช่นอันนี้หัวใจเลยนะคะ การศึกษาแนวคิดทฤษฎีเพราะในการวิจัยทุกครั้งเนี่ยแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องขาดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ้างอิงถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ไปศึกษาวิธีการแนวคิดทฤษฎีของคน นักวิชาการหรือนักวิจัยเก่าๆที่เขาพูดเอาไว้ว่าแล้วมันมีแนวคิดวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะคะศึกษาให้ละเอียดนะคะแล้วก็สร้างต้นฉบับนวัตกรรมเขาเรียกว่า D1 เห็นไหมคะหลังจากรีวิว literature เสร็จแล้วในเรื่องหัวข้อหรือ topic ที่เราสนใจอ่ะ เสร็จแล้วก็มาสร้างเป็นต้นฉบับนะคะที่เราจะทำให้เป็นรูปแบบของเราอ่ะอย่างเช่นรูปแบบการสอนรูปแบบการบริหารเหล่านี้ค่ะอย่างเช่นการบริหารโรงเรียนคุณธรรมคนอื่นเข้าบริหารมา 5-6 ขั้นตอนแต่เรามาทำ4ขั้นตอนเรา success นั่นก็คือการรีวิวว่าไอ้ที่6ขั้นตอนเขาทำอะไร5ขั้นตอนเขาทำอะไรแล้วถ้าเราเอามาทำสัก4ขั้นตอนเนี่ยมันไหวไหม ประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็สร้างว่าของเราต้อง4ขั้นตอนนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอา4ขั้นตอนที่เราคิดขึ้นมาจากรีวิวขึ้นมาเนี่ยค่ะ เอาไปทดลองในกลุ่มเล็ก ตรวจสอบประสิทธิภาพในกลุ่มตัวอย่างขนาดเล็กลองดูอาจจะเป็นเอาไปทดลองใช้หรือเอาไปให้เขาดูว่าเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นเวลาถ้าใช้แล้วมันเป็นยังไง แล้วก็มาปรับปรุงต้นฉบับนะคะเป็น D2 เห็นไหมคะ D1 ได้นวัตกรรมแล้วก็เอาไป research ก็คือ R1 เอาไปใช้กับคนสัก 4-5 คน10 คน 20 คนกลุ่มเล็กๆนะคะหลังจากนั้นก็ปรับปรุงต้นฉบับแล้วทดลองใช้ในกลุ่มตัวอย่างที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะเป็น R2 เห็นไหมคะ D2 มาปรับปรุงแล้วนะ D1 คิด R1 เอาไปทดลองใช้ในกลุ่มเล็กลองดูก่อน 2-3 เดือน 4-5 เดือนก็ว่าไปหลังจากนั้นมาปรับปรุงต้นฉบับเอาไปใช้แล้วมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ต้องมาปรับตรงนั้นตรงนี้เข้ามาปรื๊ดเป็นตัวใหม่ขึ้นมา เป็น D2 แล้วนะคะหลังจากนั้นเอา D2 เนี่ยที่เสร็จเรียบร้อยแล้วปรับเสร็จแล้วล่ะเอาไปลงใน R2 นะคะเป็นกลุ่มทดลองของเราเลย ดำเนินการจนได้ต้นแบบนวัตกรรมที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด แนวปฏิบัติในการออกแบบวิจัยและพัฒนา นะคะมันจะมีประมาณนี้ คือ D2 R2 เนี่ยก็เขียนรายงานได้แล้วนะคะ ถ้าเชี่ยวชาญก็เขียนรายงานได้แล้วแต่ถ้าจะทำเชี่ยวชาญ พิเศษ ต้องถึง D4 R4 นะคะถึงจะสำเร็จ กระบวนการพัฒนานวัตกรรมจาก R&D นะคะก็อย่างเห็นไหม R1 D1 R2 D2 R3 D3 จน RIDI มีขั้นตอนสุดท้ายใช้รูปแบบวิจัยกึ่งทดลองนะคะก็จะเป็นเอาไปทดลองในภาคสนามจริงมีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อทดสอบคุณภาพของนวัตกรรมนะคะ if x then y และก็เพื่อปรับปรุงข้อ บกพร่องของนวัตกรรมนั้นจากแล้วก็มีการเผยแพร่ผลงานนะคะว่าเราปฏิบัติแล้วเป็นไงบ้างผลการวิจัยออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะเสร็จแล้วเราก็ตีพิมพ์เผยแพร่ เผยแพร่ให้คนอื่นเขารับทราบว่าเนี่ยเราทำงาน ตัวเนี้ยทดลองแบบนี้ได้ผลเป็นประมาณนี้เล่าให้เขาฟังนะคะเขาเรียกว่าการเผยแพร่ผลงานวิจัย มันมีวิธีการเผยแพร่อีกเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟัง การวิจัยและพัฒนามีขั้นตอนที่ 1พัฒนาต้นแบบพัฒนาสื่ออุปกรณ์รูปแบบบริหารจัดการทดลองใช้สรุปผลการทดลองใช้เขียนรายงานเห็นไหมคะมีขั้นตอนอยู่3ขั้นตอนเอง ไม่ยากเนาะ จะพัฒนานวัตกรรมอะไรและทำไมนำ ไปใช้เป็นแนวทางการแก้ปัญหาหรือพัฒนาคุณภาพของงานที่เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์และเห็นว่า problem needs เกิดขึ้นหรือเกิดจากการปฏิบัติงานที่ไม่บรรลุผลตามที่คาดหวังมายืดเยื้อมาอย่างยาวนานหรืออื่นๆนะคะใช้ proposal ชี้เห็นปัญหาและความสำคัญ และมีความจำเป็นในการวิจัยเพื่อยืนยันว่าทำไมถึงต้องพัฒนานวัตกรรมนั้น อันนี้วิจัยเชิงปฏิบัติการแบบ Action Research นะคะพวกเราคงคุ้นชินคำว่า Action Research ในการศึกษาในระดับปริญญาโทนะคะก็เป็นการวิจัยปฏิบัติการนะคะเชิงปฏิบัติการ Action Research เป็นวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ เป็นวิจัยที่จุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อผู้การเรียนแล้วก็พัฒนาความรู้ใหม่จากการปฏิบัติงานของผู้วิจัยแล้วก็ผู้ร่วมวิจัยด้วยนะคะเป็นกลุ่มทำที่โรงเรียนเรานั่นแหละนะคะหรือกลุ่มที่อื่นที่เราอยากไปทำให้เขาอย่างเงี้ยก็หรือจากหลายๆที่มาร่วมเครือข่ายกันเพื่อทำงานนี้เกิดขึ้นก็ได้ไม่เป็นไรนะคะได้หมด ผลลัพธ์จาก R&D เป็นผลการวิจัยที่รับการตรวจสอบทดสอบยืนยันในคุณภาพที่สามารถนำไปเผยแพร่ในวงกว้างได้เห็นไหมคะ เขาถึงนิยม R&D เพราะว่า R&D เนี่ยสามารถที่เอาไปเผยแพร่ให้คนอื่นนำไปใช้ต่อได้เลยแต่ถ้าเป็น กระบวนการและหลักการของวิจัยและ R&D กำหนดนวัตกรรมพัฒนานวัตกรรมนำไปทดลองใช้ภาคสนามบุคลากรมี knowledge ในนวัตกรรมเพื่อนำไปสู่ action นะที่ส่งผลต่อการพัฒนาทั้งคนและงานรวมทั้งนักเรียนที่เป็นเป้าหมายสุดท้ายของการจัดการศึกษาแล้วก็ หลังจากนั้นนะคะพอเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ไปเผยแพร่นวัตกรรมหากผลการทดลองเพราะว่านวัตกรรมนั้นมีคุณภาพมาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนดเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้อยู่ว่าแล้วเป็นยังไงถ้าเราสำเร็จแล้วเราจะตอบคำถามได้ไหมมันจะมีสถิติเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของสถิติข้อมูลจากการวิจัย คุณลักษณะของผู้วิจัย R&D ที่ดีนะคะเป็นนักสร้างสรรค์ เป็นนักนวัตกรรมเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นนักพัฒนา แล้วก็นักเปลี่ยนแปลง change again นะคะแล้วเป็นนักแก้ปัญหานักทดลองแล้วเป็นนักเผยแพร่เป็นอะไรอีกเยอะแยะมากมาย คือถ้าจะทำจนจบแล้วก็เป็นทุกนักอะค่ะที่ปรากฏที่เรื่องนี้ก็เป็นทุกนักเลย เพราะการทำงานเนี่ย เราต้องหนึ่งเรียนรู้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะต้องทำอะไรยังไงส่วนใหญ่แล้วนักวิจัยเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของ กลัวความกลัวความกังวลความไม่ได้รู้จริงนะคะ ในการเขียนรายงานการวิจัยข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะต้องเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์จริงๆแล้วสามารถพิสูจน์ได้ด้วยว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นจริงนะคะถึงแม้เราจะมีการทำข้อมูลบ้างนะคะแต่ว่าก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเพราะฉะนั้นงานวิจัยของคุณครูบ้างของท่านผู้บริหารด้วยนะคะเป็นงานที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากนะคะ อาจารย์ดาจะชอบในเรื่องของการวิจัยแล้ว แล้วมันเห็นมรรคเห็นผลแล้วสามารถที่จะนำมาเขียนรายงานได้เพราะฉะนั้น เราต้องแบบ รู้วิธีการเขียนรายงานที่ถูกต้องที่นักวิชาการเขายอมรับนะคะเดี๋ยวในเทปหน้านะคะอาจารย์ดาจะมายกตัวอย่างว่าการเขียน ที่ไปที่มาบทนำการเขียนวัตถุประสงค์นะคะจนถึงขั้นตอนต่างๆตั้งแต่บทที่1ยันบทที่5ให้พวกเราได้เข้าใจได้ชัดเจนแล้วสามารถลงมือปฏิบัติงานวิจัยได้เลยนะคะคงต้องใช้เวลาพอสมควรช่วงนี้อาจารย์ดาก็จะ ว่างมั่งไม่ว่างมั่งใช้เวลามากมายค่ะแล้วก็ เป็นคนที่ทำงานแข่งกับเวลาตลอดนี่ก็เพิ่ง ร่างหลักสูตรเสร็จนะคะ หลักสูตรป.บัณฑิตเสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมเข้าสภาให้กับวิทยาลัย แล้วก็มีหลักสูตรปริญญาเอกรออยู่นะคะเพราะช่วงนี้เริ่มทำงานมา2 สัปดาห์นี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ก็คงต้องทำต่อพวกเราก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เราอยู่ด้วยกันก่อน แล้วก็ ตั้งใจที่จะนำพาพวกเราให้ได้มรรคได้ผลจริงๆจากงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ เอาไว้เทปหน้าพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ